สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่ความสำเร็จนะคะ ด้านการศึกษานะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นคนไหนที่กำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่นะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีเช่นเดียวกัน รวมถึงอิทธิพลของไพ่การเดินทางต่างๆ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ โดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่พระไพ่ฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวนะ หรือเข้ามาให้โชคนะคะ หรือเข้ามานะสนับสนุนคนที่เกิดราศีกุมภ์ค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องหาเวลาไปทำกุศลให้มากหน่อย โดยเฉพาะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ การทำบุญกับผู้ใหญ่นะคะ อันนี้จะส่งเสริมดวงในช่วงนี้มากๆเลย การงานในช่วงนี้นะคะ มองว่าอิทธิพลของไพ่งานยังค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานหรือความสำเร็จด้านนี้อยู่นะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ให้การสนับสนุน ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะตำแหน่งเรื่องเพื่อนร่วมงานนะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่นะคะ เข้ามาส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ จะมีการเคลื่อนไหว แล้วก็เกิดโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดราศีกุมภ์ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานนะคะ หรือต้องใช้หลักประนีประนอมนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้มาจากงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีด้านการเงินนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวบ้างในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะที่นะคะมาจากการลงทุนนะ หรือมีเรื่องของโชคลาภการเงินค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์เช่นเดียวกัน แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะในตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารนะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีโอกาสไปตรวจสุขภาพนะ หรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกปรับบ้างนะ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ในช่วงปลายเดือนนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจริงๆมีไพ่คนโสดค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความรักค่ะ ซึ่งก็มีโอกาสที่คนโสดจะพบรักต่างวัย พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ เข้ามาพัฒนาในช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือเรื่องของความรักเนี่ย ความคิดยังมีความแตกต่างกัน หรืออาจจะมีคนนะคะ เข้ามาพูดค่ะ ทำให้คนโสดไม่กล้าที่จะเปิดใจนะ ฉะนั้นถ้ามีความรักดีๆแล้วนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง ไม่อย่างนั้นโอกาสดีๆแบบนี้จะผ่านไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่ที่ดีมากๆ เพียงแต่ว่าเดือนนี้ต้องหาเวลาค่ะ พากันไปทำบุญนะ หรือพากันไปเติมความหวานกันให้มากๆหน่อย มันก็จะมีปัญหาความกระทบกระทั่งกันบ้าง โดยเฉพาะนะคะ อาจจะนะคะมีปัญหาเรื่องลูกก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหานะคะที่ความคิดนะคะไม่ตรงกันหรือไม่ลงรอยกันบ้าง อันนี้อยากให้ไปปรับสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การดูแลรักษา นะคะ หรือไพ่คุณหมอนะคะ เข้ามาดูแลอยู่ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของอาหารการกินค่ะ การไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอนะคะ แล้วก็โครงสร้างกระดูกค่ะ อาจจะมีอาการปวดกระดูกบ้าง อันนี้เราก็ต้องแบบดูแลนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีกุมวันอาทิตย์ส่งผลดีมากๆนะคะ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่พบรักต่างวัยนะ หรือผู้ใหญ่นะจะหาคู่มาให้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่คู่ครองคนรักที่ดีมากๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีข่าวทางไกล มีคนมาเยือน หรือมีเรื่องของการเดินทางบ้างค่ะ แต่ถือว่าการทำงานนะคะ ยังเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้อาจจะต้องขยันให้เยอะหน่อย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักทางไกลนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะ ต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความหวานชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนี้เด่นเรื่องงาน เหมาะที่จะขยายธุรกิจนะคะ แล้วก็โอกาสกับเรื่องของการเดินทาง หรือธุรกิจที่มันไปไกลอะนะคะ อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง การขยายธุรกิจนะคะ ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ อันนี้ก็มองว่ามันจะมีโอกาสที่ดีมากๆ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะ ก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะคะ ที่ดีค่ะ การเงินนี้รายได้เกิดสภาพคล่องเลย ส่วนเรื่องของความรักนะ ก็จะพบคู่ที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสแต่มันจะยุ่งๆบ้างในช่วงนี้นะ ฉันอยากจะให้แบบ ระมัดระวังอะเรื่องของการทำงานนะคะ หรือปัญหาที่มันเข้ามาวุ่นวายบ้างในช่วงนี้ก็ต้องใช้เวลาถึงสองเดือนนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้ด้วย การเงินนี่ยังหมุนจ่ายมากนะ อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะ ฉันอยากจะให้หลีกเลี่ยง แล้วก็ควรที่จะควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนี่อยากให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าโดดเด่นมากๆ อาจจะเป็นเรื่องที่มีข่าวดีค่ะ กับเรื่องงานด้วย การถูกบรรจุหรือการถูกโปรโมทหรือบางคนก็มีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ซึ่งจะนำข่าวหรือนำโชคมาให้ การเงินที่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าการทำงานนะคะในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่งานที่มีการเคลื่อนไหวหวือหวาอะไรนะ แต่ถือว่างานยังมีความมั่นคงอยู่ อาจจะมีปัญหาจุกจิกให้เราต้องจัดการบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ถือว่าการทำงานยังเกิดความมั่นคงนะ ฉะนั้นต้องไปปรับอารมณ์นะคะ เดือนนี้อย่าเลือกงานนะคะ อาจจะต้องแบบเต็มที่กับเรื่องของการทำงานหรือความรับผิดชอบที่ได้รับนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่อาอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกแหละ เดือนนี้เราก็ต้องควบคุมนะคะ หรือต้องประหยัดให้มากนิดนึงค่ะ ต้องวางแผนการเงินหรือต้องวางแผนการเก็บเงินน่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหา นะคะ อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า อารมณ์ที่ขี้บ่นมากนะคะ เรื่องของความน้อยใจ ความรักไม่หวานเหมือนเดิม หรือแม้แต่ความหึงหวงนะ หรือปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ อันนี้อาจจะเข้ามาบ้างก็คือคู่ครองคนรักอาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายมากจนเกินไป ทำให้เกิดแรงกดดันน่ะ อันนี้ก็อยากจะให้ไปพูดคุยกันไปเคลียร์ใจกันนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ เดือนนี้การทำงานนะคะยังเป็นเดือนที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขานะ หรือเข้ามาเป็นศัตรูค่ะ หรือเข้ามาเป็นอุปสรรคนะ ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะ อาจจะนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความใจร้อน เรื่องของทิฐิอีโก้เนี่ยนะคะ ต้อง ต้องทิ้งไปอ่ะนะคะ ต้องใช้หลักประนีประนอมค่ะ อย่ามีปัญหาคนที่มีคุณวุฒินะคะ หรือคนที่มีความรู้ความสามารถนะ หรือคนที่ทำงานข้าราชการเนี่ยนะคะ อย่ามีปัญหากับเขานะคะ ไม่งั้นน่ะมันจะกระทบกับเรื่องของการทำงาน หรือสามารถสูญเสียโอกาสได้เลย ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายนะค่อนข้างมากค่ะ ฉะนั้นต้องรัดเข็มขัด ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะเหมือนลิ้นกับฟันเลยนะ จะกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา ฉะนั้นต้องไปปรับนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ค่ะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกงานยังเกิดโอกาสแน่นอนนะ ผู้ใหญ่นะคะ ยังให้นะคะ โอกาสหรือยังเข้ามาให้การสนับสนุนสำหรับคนที่เกิดราศีกุมอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขยังเตือนนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังค่าใช้จ่ายนะ หรือว่าการซื้อของที่มีมูลค่าสูงนะ หรือซื้อของที่แพงกว่าคนอื่นเขาอ่ะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกให้ซื้อของราคาสูงอ่ะ ฉะนั้นใน ในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ เขายังเตือนอยู่ว่าให้ระวังนะคะ ว่าการใช้จ่ายเงินที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือการซื้อของที่นะคะ แพงจนเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เราถูกหลอกได้ อันนี้อยากให้ไปควบคุมนิดนึง แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย จะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ถ้ารักใครชอบใครนะ ควรที่จะไปนะพูดคุยนะคะ หรือว่าไปแสดงตัวนะ จะทำให้มีโอกาสนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มองว่ายังเป็นคู่กันนั่นแหละนะ เพียงแต่เดือนนี้อาจจะต้องพูดคุยกันหรือปรับกันนะคะ หรือว่าต้องแบบเติมความหวานกันให้มากหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ แล้วก็อาการปวดกระดูกนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปที่ดี มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ